ปราสาทประธาน ปราสาทประธานเป็นอาคารที่เป็นจุดศูนย์กลางของปราสาทสด๊กก๊อกธม ซึ่งเปรียบเสมือนเขาไกรลาศหรือเขาพระสุเมรุ อันเป็นที่ประทับของพระศิวะ และเป็นที่ประดิษฐานศิวลึงที่เป็นรูปเคารพแทนองค์พระศิวะ ปราสาทประธาน มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หันหน้าไปทางทิศตะวันออก และมีเสานางเรียงประดับอยู่รอบบริเวณ ซึ่งประกอบด้วยส่วนสำคัญ3ส่วนคือ ส่วนฐาน ส่วนเรือนธาตุ และส่วนยอด ส่วนฐานเป็นฐานเขียงในผังสี่เหลี่ยมย่อมุม ทำจากศิลาแลง1ชั้น และหินทราย1ชั้น โดยกึ่งกลางทั้ง4ด้านของฐานได้สกัดเป็นบันไดทางขึ้นเอาไว้ ส่วนเรือนธาตุคือส่วนที่ถัดขึ้นไปจากฐานอยู่ในผังสี่เหลี่ยม ส่วนล่างของเรือนธาตุเป็นบัวเชิงที่ประกอบด้วยบัวคว่ำและลูกแก้วอกไก่ ถัดขึ้นไปเป็นผนังมีประตูทั้ง4ด้าน แต่สามารถเข้าออกได้ทางด้านทิศตะวันออกเพียงด้านเดียว ส่วนอีก3ด้านเป็นประตูหลอกที่สลักลวดลายเลียนแบบประตูจริง ประตูทั้ง4ด้านประดับด้วยเสากรอบประตูแปดเหลี่ยม เหนือช่องประตูขึ้นไปเป็นทับหลังและหน้าบันซ้อนชั้นลดหลั่นกัน กรอบหน้าบันสลักเป็นพญานาค5เศียร ลำตัวพญานาคคดเคี้ยว และบรรจบกันที่จุดสูงสุดของหน้าบัน ภาพสลักบริเวณทับหลังของปราสาทประธาน คงเหลือในด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตก โดยภาพสลักปราสาทประธานด้านทิศตะวันออก ปรากฏหน้าบันสลักภาพศิวะคชาสูรเป็นภาพบุคคลประทับในซุ้มสามเหลี่ยม ส่วนกลางหน้าบันกระเทาะสูรหายไป ส่วนทับหลังได้สลักเป็นลายพวงมาลัยที่มีเฟื่องอุบะมาแบ่งตรงกลาง ด้านล่างของท่อนพวงมาลัยประดับลายใบไม้ม้วน ด้านบนของท่อนพวงมาลัยประดับลายใบไม้ ส่วนยอดของปราสาทประธาน มีลักษณะเป็นชั้นเชิงบาท คือเป็นอาคารจำลองที่ซ้อนชั้นลดหลั่นกัน5ชั้น ในแต่ละชั้นประกอบด้วยเรือนธาตุ ซุ้มประตู ทับหลังและหน้าบันซ้อนชั้นลดหลั่นกัน ภายในทับหลังและหน้าบันสลักเป็นภาพบุคคลและลวดลายพันพฤกษา ด้านหน้าซุ้มประตูประดับกลีบขนุน บริเวณมุมของแต่ละชั้นประดับด้วยนาคปัก ทำให้ยอดของปราสาทประธานสอบลง จนมีลักษณะเป็นทรงพุ่ม ส่วนยอดบนสุดของปราสาทเป็นรูปทรงกลดที่ทำจากหินทราย ภายในปราสาทประธานมีห้องสำหรับประดิษฐานรูปเคารพ หรือที่เรียกว่าห้องคันคฤหะ บรรณาลัย คืออาคารที่ใช้เป็นที่เก็บคัมภีร์หรือห้องสมุด และอาจเป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพรอง บรรณาลัยที่ปราสาทสด๊กก๊อกธมมีสองหลัง ตั้งอยู่บริเวณทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศตะวันออกเฉียงใต้ของปราสาทประธาน มีลักษณะเหมือนกันคือเป็นอาคารรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีมุกด้านหน้าหันหน้าเข้าหาปราสาทประธานคือด้านทิศตะวันตก มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมเป็นอาคารที่มีมุกด้านหน้าคือด้านทิศตะวันตกของตัวอาคาร ฐานอาคารเป็นฐานบัวคว่ำ ประตูประดับด้วยเสากรอบรูปทรงแปดเหลี่ยมสลักลวดลายวงแหวน ถัดขึ้นไปเป็นทับหลังและชั้นหน้าบันที่ลดหลั่นกัน2ชั้น หลังคาโค้งก่อด้วยหินทรายสันนิษฐานว่าเป็นโครงสร้างไม้มุงด้วยกระเบื้องดินเผาพังทลายไปหมดแล้ว